โอ้ยไอ้อาร์ตโอ้ยแม่งรู้เรื่องแม่งเหมือนกูเหมือนโดนโกงไงไม่รู้
กดไม่ทันอีกแล้วอ่ะโอ้โห สวัสดีครับพบกับรายการ The Stadium Challenge อยู่กับผม อาร์ต คอนเนอร์ ครับก็มีแขกรับเชิญครับได้แก่
ผมเองครับสิงห์ข้างสนามไม่ใช่ใครที่ไหน
อ่านะครับวันนี้มีเกมมาให้เล่นอีกแล้วนะครับชื่อเกมว่า
อ่า
Which Team is This ทีมไหนเอ่ยนะครับคืออ่าทายชิ้นส่วนโลโก้ของทีมนั้นๆถ้าใครทายผิดก็โดนลงโทษอ่าบทลงโทษเราเขียนหน้าเขียนตาเหมือนเดิม
อืมทีมไหนเอ่ยกติกาเป็นไงฮะ อ่า นี่เลย เดี๋ยวจัดหนักให้ด้วย
อ่าจัดไปนะครับก็อ่ะจัดไปเลยชิ้นส่วนแรกครับ บายบาย
เอเวอร์ตันครับ
ถูกครับเน่
<laughs> เบาหน่อยเบาหน่อย
อย่างตึงไอ้หนูนารูโตะ
โอ้โห อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายบอกได้เลยง่ายไปครับ
อาร์เซนอลครับผม <laughs> ไม่ต้องรอเฉลยเขียนเลย
เอาโหจะต่อไปนะครับผมไปครับ
สเปอร์
โอ้ย
ทางนี้มั้งทางนี้มั้งนารูโตะนารูโตะ
พร้อมนะครับไปครับ จับเวลาครับจับเวลาครับ
สาม สอง หนึ่ง ยิงตอบ
ไม่
แมนยู
ไม่อุ้ย
ดูครับ
เมื่อกี้พูดแล้วเนี่ย
ได้
ขอโทษได้น้องไอ้น้องสุดหล่อ
กำลังพูดเลย
เฮ้ยกดปุ๊บต้องตอบปั๊บมีเวลาให้สามวิ
อ่าโอเคจัดไป
โอเคโอเค
อ่า
จัดไป
เออ
ตอนนี้เอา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 มือเอามือไว้ติ่งหูก่อนได้ไหม
อ่า
เอามือไว้ติ่งหูก่อนอ่าเดี๋ยวจะไอ้
เออมือตีโอก่อน
เออไอ้อาร์เสียเปรียบ
นี่นะ
อ่ะ
เดี๋ยวอาร์เสียเปรียบเดี๋ยวอาร์เสียเปรียบเอา
แล้วแล้วเดี๋ยวให้สัญญาณแล้วให้กดนะครับ
โอเคโอเค
อ่ะ
อ่าโอเค
ไปครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับนะครับนับสัญญาณนี่เดี๋ยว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 
โอ้โห เอ้ย
เฮ้ย
ให้สัญญาณก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้อันนี้ข้ามเลยรู้หมดแล้ว
ให้สัญญาณ ไม่ได้ไม่ได้ให้สัญญาณก่อนแล้วค่อยกดนะพร้อมนะ
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวผม
หนึ่งสองสาม ใครได้ครับ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
กดไม่ทันอีกแล้วอ่ะโอ้โห
โอ้โห
เอาเบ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 า
อันนี้อันนี้รอบนี้เตะแล้วตอบเลยอันนี้บอกเลยว่ายากเหมือนกัน
มือช้าผม อ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเอา อ่าให้เลยโอ้โหกูให้เลยเขียนเลยเอาเขียนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าแอตตันวิลล่า
เขียนเลย อ่ะโอ้ยไอ้อาร์ตโอ้ยแม่งรู้เรื่อง
มา
ไม่เอาเรื่อง
อันนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับอันนี้เล็กมากเลย
จัดมา
โอเคโอเค
พร้อมนะครับไปครับ
อ่ะ
ฟอเรส
ไม่ใช่ครับ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เฮียไม่ใช่เฮียแล้ว
เอาแล้วครับ
อ่าโอ้ก็ยากอยู่นะไม่ใช่ฟอเรสด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เลย
ข้ามเลยเฉลยเลย
อันนี้เลย ข้ามไปเฉลย
เฉลยเลย
ดูที่เสื้ออาร์ตครับ
หุยเชลซี
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันมันลึกมากๆมันมันเราไม่ได้สังเกตเออ
เออ มันมันมันเป็นขอบไง มันเป็นขอบเป็นขอบเออได้กูเหงื่อแตกเลย
มันเป็นอะไรเออ โอ้โหอ้าวพร้อมนะ
โห
ยากยากยาก
พร้อมนะ
เวลามันบีบอะ
ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ
อ่ะ
ไปครับ
เซาแฮมป์ตันครับ
โอ้ย
อ่าโอ้โห
เฮ้ย ผมเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
เหงื่อแตก
เอาแล้ว
ได้แล้ว
แม่งเหมือนกูเหมือนโดนโกงไงไม่รู้ จริง
ไม่มีไม่โกงพี่
เออ
ไอ้โกพี่นี่รายการบอล
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอเคไปครับ
ลูตัน
ผิดครับ
นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ
ผิดครับ
โอ้ย
เอาแล้วพี่สิงห์ครับ
เอ่อ
เออพี่สิงห์ครับพี่สิงห์โอ้ย
เอาเอาละละละอ่ะโดดโดดโดดดิโดดดิ
เนี่ยมันก็โกงแล้วอ่ะ
เอางี้ใครใครรู้กดกระดิ่งนะครับอ่า
อ่ะโอเค
อ่า
ใบนะครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับ
เลสเตอร์ซิตี้
ผิดครับ
อืมเคยเป็นแชมป์ก็
เออ
เอาเลยครับดูดีๆครับดูดีๆครับ
ลิเวอร์ป่ะ
ผิดครับ
อืม
เคยเป็นแชมป์ครับ
ยากอันนี้ยากยากยาก
เอ่อ
นิวคาสเซิล
ผิดครับอ่ะมีใบ
อ่ะ
อ่า
พี่เข้มครับ
แมนซิตี้
แมนซิตี้
แมนซิตี้ครับผม
เอ้า เฮ้ยผมผมลงก่อนนะนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการ
ไม่ใช่
เฮ้ย
slow เลย
กรรมการใครลงก่อนครับ
slow ผมลงก่อน slow เลย
กรรมการ
ย้อนดูย้อนดู
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วี เออาร์ ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วี เอ อาร์ ไม่ไม่
โอ้โหอาร์ต
วีเอ อาร์
อาร์ตเอามือมาตังอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ผมก็ลงแล้ว
ไอ้เหี้ย เออเฮ้ย
เนี่ยตีผมพอดีไง
วีอาร์ตีเส้นเลยตีเส้นเลยไม่ไหวแล้ว
อ้าวพี่อาร์ครับยังไงครับ
อาร์ตมันเอามือบังอย่างนี้แล้วผมตีไปอะ
วี เอ อาร์ ดีกว่า
เดี๋ยวพี่เข้มครับ
ไง
วีอาร์ตีเส้นเลยตีเส้นเลยอ่า
อ่าได้ได้ได้โอเค
อ่าแต่เดี๋ยว
โอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวจะ
ลูกต่อไปนะครับไปครับ
เฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้ดิอย่าเพิ่งดิเดี๋ยวจับหูดิ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
จับหูจับหู
อาจาโบจาโบ
เออจับหูไว้
เออจับผมไปครับ
เออเออ
โอ้ย
โอ้ย
ไบรตัน
ผิดครับ
เลสเตอร์
ผิดครับ
ลีดครับ
อะไรนะครับ
ลีด
ลีดยูไนเต็ดถูกต้องครับ
ยูไนเต็ด
โอ้
อ่า มา
แม่งมันลงตรงกูจนได้
นานารูโตะ
คะแนนเสมอที่สี่สี่นะครับอ่าพร้อมนะครับ
อืม
จับหูจับหู
ไปครับ
เฮ้ย
ยังยัง
บอลมัดครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอาผมตอบไปแล้วเอาเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย อะไรวะเฮ้ยพี่ผมไม่ยอม
แกแกแกตอบแล้วทำไมไม่พูด
เออ
เห็นไหม
เออ
เอาเอา
ใช่ไหมแกไม่พูดเลย
เอ้า
ก็ถูกอายว่ากดแล้วทำไมไม่ตอบ
แล้วผมก็ ใช่
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มี
อ่าใช่ใช่อ่าอ่าได้อ่าได้
ไม่ได้ไม่ได้บอลมัด
ได้ได้ได้
บอลครับผมอ่า
อ่ะ
เออรู้แล้วพอแล้วมึง โอ้โหอะไรวะ
มามามา
ตอนนี้นะครับคะแนนอาร์ตอยู่ที่ห้าคะแนนพี่สิงห์ที่สี่
ไม่ต้องย้ำผมรู้แล้วพี่
ถ้า
โอ้
ที่จริง
รอบนี้
ย
หกสี่นะนะ
อาร์ตตอบได้อาร์ตเป็นแชมป์ตอบผิดเสมอ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอ่อนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องอ่อนเลยคือมามากูมาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะ
อ่า
เออ
พร้อมนะครับ
อ่า
จับหัว
จับโหนะครับไปครับ
อ่า
โอ้แล้วนี่ครับฟอเรสครับ
ผิดครับ
ลูตันนะ
ผิดครับแล้วครับเอาแล้วครับ
เลสเตอร์
ผิดครับ
นิวคาสเซิลครับ
ผิดครับใช่ครับ
ไบรตันครับ
ไม่ใช่ครับ
แมนซิตี้ป่ะ
ไม่ใช่
สเปอร์
ผิดครับ
อ่า
เป็นสัตว์ด้วย
วูฟแฮมตันครับ
เฮ้ย
บุกแถมตามสู้
อ้า
โอ้ย
โอ้ยดียังไงก็
เบา ไอ้อาร์ตเบา เอากูมาฆ่ากูบอกเลยกูไม่รู้เรื่องในกูเหงื่อแตกเลยแม่งเหมือนกูเหมือนโดนโกงไงไม่รู้โอ้ยเนี่ยมันก็โกงแล้วอะ
เอาละละละอ่ะโดดโดดโดดดิโดดดิ
มาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ The Stadium นะครับ ตอนนี้ก็มีทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube รวมถึง Facebook นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องตัวตัวผมด้วยช่อง Art Corner นะครับ มีทุกช่องทางเหมือนกัน ส่วนช่องทางพี่สิงห์
Facebook ครับ YouTube แล้วก็ทางด้านของ TikTok ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ฝากทางด้านของ The Stadium ด้วยครับ
อยากให้ผมทำ challenge อะไรนะครับ ก็เมนเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้แน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ